ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณเฟิร์มเซรั่ม ปลูกผมปลูกหนวด ต้องเฟิร์มเซรั่ม add ไลน์ @firm ครับ
ตอนนี้เราติดต่อสายที่2ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับคุณโบตั๋นค่ะเราไปพูดคุยกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณโบตั๋นได้ยินเสียงออมชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
ได้ค่ะคุณโบตั๋นอยู่แถวไหนคะเนี่ย
อยู่ปทุมธานีค่ะ
อยู่ปทุมธานีเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะสายนี้กับเรื่องที่มีชื่อว่าห้องปิดตาย
ใช่ค่ะ
เป็นประสบการณ์ตรงด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่คิดชีวิตค่ะ
อุ๊ยอยากฟังแล้วค่ะเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ต้องบอกก่อนว่าพี่อะทำงานสนามบินเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ออกมาอยู่คือคนในสนามบินส่วนมากจะออกมาอยู่
ค่ะ
อย่างเช่น โรงแรมคราวนี้โรงแรมเนี้ยค่ะก็คือว่ามันเป็นโรงแรมแรกอะที่พี่ไปเป็นเซลล์นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยโรงแรมเนี้ยจะมีสัก1,000ห้อง มันก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเริ่มด้วยของทางฝั่งของตัวแม่บ้านหรือว่า คนที่ประสบพบเจอมานะคะแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะคุยในส่วนของพี่
ค่ะ
ก็คือว่า โรงแรมเนี้ยอายุค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ด้วยความที่เราไปทำเป็นที่แรกใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างโรงแรมนี้ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะโรงแรมนี้มีสองอาคารนะคะมีหลายอาคารแต่ว่า
ค่ะ
อันที่พีคสุดๆก็คือจะเป็นอาคารที่สอง
อืม
ก็คือว่า เคยได้ยินคำว่าห้องขังผีไหมคะ
ค่ะ
มันเป็นห้องขังผีทุกๆโรงแรมจะมีห้องที่ ไม่ได้ใช้
อา
ไม่ได้ใช้เลย เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก็ทุกคนจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันก็คือว่า เวลาแม่บ้านไปทำความสะอาด เขาก็ จะชะโงกหน้าออกมาดูเป็นผีผู้หญิงนะคะเป็น
อืม
ผีผู้หญิง ซึ่งอยู่คู่กับโรงแรมนี้มานานมากแล้วนะคะซึ่งเจ้าของเขา ไม่ใช่คนพุทธ
ค่ะ
มันเป็นศาสนาอีกศาสนาหนึ่งเขาก็ไม่มีความเชื่อว่าผีมีจริง คราวนี้ค่ะ มันก็โดยปกติพี่ก็ไม่ใช่คนกลัวผีเนาะก็เห็นมาบ่อยแต่ว่า ที่แม่บ้านเจอค่ะก็คือว่าชะโงกแต่หัวออกมาแต่ตัวอยู่กับกำแพงก็คือหัวเปล่าๆนี่แหละค่ะ
อืม
ออกมา และแม่บ้านก็จะต้องเปลี่ยนแม่บ้านทุกๆ2 วันเพราะว่าเขาทนไม่ได้ในเรื่องที่แบบว่า เขาหลอนนะคะเขาหลอนที่ว่าฉันจะต้องไปทำตึกนี้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายกระแสเข้ามาเลยว่าตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอรับรู้แต่ที่ตึก2เนี่ยค่ะ ด้วยที่ว่าพี่เป็นโรงแรมใหญ่เพราะฉะนั้นห้องก็จะเยอะ ก็มีไกด์อะค่ะเขา มาขอนอนแต่ของนอนก็คือจ่ายตังค์นั่นแหละค่ะ inspection ไปในตัว ขณะเวลานั้นคือ 2 ทุ่ม แล้วก็ลูกค้า จะบอกว่าส่วนของการขายอาหารนะคะของเราอ่ะจะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำแล้วก็ ส่วนมากลูกค้าก็จะมากินข้าวเพราะว่าพี่เป็นคนดูแลกรุ๊ปญี่ปุ่นทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ก็นางก็วิ่งตะโกนออกมาตอน 2 ทุ่มอะค่ะวิ่ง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 เสร็จแล้วก็แบบ คือพูดภาษาไทยได้เล็กน้อยค่ะเขาก็เลยบอกว่า ระหว่างที่เขาอะกำลังจะพักผ่อนเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับเหนื่อยจากทัวร์มาแล้วค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เขาเจอก็คือว่ามีผู้หญิงเดินออกมาจาก walk in closet เดินทะลุออกมาเลย
อืม
คราวนี้ไกด์2 คนผู้ชายก็แบบ จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนจิตหลุดนะคะเพราะเขามองหน้ากันละเขาก็วิ่งไปถึงสระว่ายน้ำขึ้นเข้าไปถึงห้องอาหารแล้วเขาก็บอกว่าเขาโดนผีหลอกเป็นผีผู้หญิงนะ
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ พี่เนี่ยก็เป็น night audit ก็ของพี่จะเลิก 5 ทุ่มเนาะเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
พี่จำไม่มีวันลืมเลยว่าห้องไหนห้อง516
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้สนิทกับแม่บ้านบ้ามากเราจะไม่รู้แต่ front เนี่ยจะรู้ดีว่าห้องไหนขายห้องไหนปิดตาย โดยเขาจะใช้สัญลักษณ์บางอย่างในการทำงาน นะคะเสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยค่ะ น้องกระเทยเนี่ยแหละ น้องน่ารักนะคะน้องเป็นลูกสาวพี่เนี่ยแหละก็คือแบบเรียกกันเหมือนแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย นางก็ ตอนนั้นมันจะ 5 ทุ่มแล้วค่ะ นางเดินลงมาจากอาคาร จากลิฟต์อะค่ะ
ค่ะ
หน้าตาซีดมากทั้งที่นางเป็นคนดำนะนางเป็นคนใต้แต่ผิวนางดำก็เลยถามน้องก็เลยบอกว่าลูกค้าเขาแปลกๆก็เลยบอกว่าใครเป็นคนรับออเดอร์ เขาก็บอกเขาเป็นคนรับออเดอร์เอง เพราะฉะนั้นเขาจำห้องได้หมดเขาจดคือเขาผัด2 จาน
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยค่ะครั้งแรกเนี่ยที่น้องขึ้นไปนะคะ น้องขอเข้าไปโดยปกติเนี่ยค่ะเวลาลูกค้ามาพักเนี่ยเราจะต้องเห็นแสงไฟลอดออกมาจากประตูเนาะ แต่อันเนี้ยห้องมันมืดสนิทเลยค่ะ ระหว่างน้องเคาะเนี่ย เหมือนกับ room service มาแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงปิดน้ำไม่ใช่ผู้หญิงต้องบอกว่ามีเสียงปิดน้ำ แล้วก็ ใส่เสื้อผ้า เสียงดังอะค่ะใส่เสื้อผ้า น้องก็เลยเปิดประตูเข้าไป แต่พอน้องเปิดประตูเข้าไปมันมีแต่ความว่างเปล่า
อืม
คือได้ยินแต่เสียงมันคือความว่างเปล่า ก็เลยมา report กับพี่พี่ก็เลยบอกว่า งั้นก็เอาอาหารวางไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้วยกัน พี่ขึ้นไปชั้น5ใช้ลิฟต์นะคะสองคนกับน้อง
ค่ะ
น้องก็เดินนำหน้า ห่างกัน3 ก้าว นางบอกว่า ประตูไม่ได้ล็อกเปิดเข้าไปเลยไหม
อืม
เปิดเข้าไปเลยไหม คือก่อนจะเปิดเนี่ยพี่ได้ยินเสียงแล้วว่า คือมันเป็นประโยคเดิมเหมือนกับ เราอัดเทปเอาไว้อะค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะวางอาหารตรงนั้นได้เลยนะคะ
ค่ะ
พอพี่ได้ยินแค่นั้นน่ะ พี่ก็เลยบอกว่าแบม ออกมาพี่เริ่มรู้แล้วเพราะว่าขนพี่ลุก แบมออกมาไม่เป็นไรพี่หลิวพี่หลิวเข้าไปดูกันด้วยกันเลย คือเราไม่พร้อมที่จะเจอแบบนี้อะค่ะ เราไม่พร้อมที่จะเจอแบบนี้แล้วแบบนางก็ลากพี่เขาบอก แบม ขอใช้คำว่ากูมึงได้ไหม
ค่ะค่ะได้ค่ะ
อ่ะแบม กูบอกมึงแล้วนะถ้ามึงไม่ไปกูกลับเดี๋ยวนี้เลย นางก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกพอสิ้นสุดคำว่าไม่เป็นไรเนี่ย โดยปกติเนี่ยค่ะโรงแรมทุกโรงแรมเนี่ยเขาจะปิดห้องเอาไว้เพื่อไม่ให้ลมเข้ามาเนื่องจากว่าอาจจะมีฝุ่นละอองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประตูก็ปิดใส่หน้าน้องเขาดังปั้งคือคนที่แบบเหมือนกับคนอารมณ์ที่โมโหอะค่ะ แล้วก็ใช้พละกำลังทั้งหมดเนี่ย ผลักไปที่ประตูดังปั้ง เท่านั้นแหละพี่ก็วิ่งเลย แต่ว่าโชคดีที่ว่าห้องนั้นน่ะอยู่ใกล้ลิฟต์ พี่ก็วิ่ง น้องก็แบบ ลงลิฟต์ลงลิฟต์พี่ก็บอกว่าไม่ไม่กูกลัวกลัวมันมาดักรอกูในลิฟต์
อืม
พี่จริงๆพี่กลัวถึงขนาดนั้นจริงๆเลยนะ
ค่ะ
นางก็ชะงัก พี่บอกกูไม่เข้าลิฟต์กูจะลงบันไดหนีไฟ เสร็จแล้วก็แบบสองคนนะคะวิ่งลงบันไดหนีไฟ วิ่งเสร็จ มันก็ หน้าซีดนะคะหน้าซีดเป็นไก่ต้มทั้งสองคนเลย
ทำไมอะ
คือแบบเจอใช่ไหมมันคือสิ่งที่เจอใช่ไหม เราก็ยังไม่รู้เสร็จแล้วเนี่ยค่ะพี่ก็เลยไปถามแม่บ้านที่พอจะมีอาวุโสหน่อยนะคะ ก็เลยถามบอกว่าพี่ห้อง516เนี่ย คือห้องมันเป็นยังไงหรอ เขาบอกรู้อะไรมาบอกเปล่า โบไม่ได้รู้อะไรมาหรอกแต่โบแค่รู้สึกว่ามันแปลกๆเราก็ไม่กล้าบอกนะว่าเราโดนผีหลอก ก็อีโก้เยอะไงคะ อีโก้ก็เลยบอกเขาบอกว่า ห้องนั้นนะคะ มันเป็นห้องปิดตายนะแล้วที่สำคัญเฟอร์นิเจอร์สักชิ้นก็ไม่มีเลยเป็นห้องโล่งๆเปล่าๆก็เลยบอกพี่จะเชื่อหนูไหมว่ามีคนโทรศัพท์516เนี่ย
อืม
โทรศัพท์ลงมาออเดอร์ลูกค้าออเดอร์ข้าวผัดสองจาน
ค่ะ
แต่พอหลีเปิดเข้าไปคือไม่มี นั่นหมายความว่าเขาก็คงจะหิวในโหมดของเขาอะเนาะเขาก็คงจะหิวเขาก็เลยโทรศัพท์มา
โอ้โฮ
ศาสนาเนี้ยเขาไม่นับถือพระเจ้าไงคะ ก็เลยไม่มีการ เรียกวิญญาณหรือว่า ทำพิธีเกี่ยวกับทางด้านสงฆ์
ค่ะ
มาก่อนเลยสักครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่พี่จะเข้าไปอยู่เนี่ย มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ห้องสูตร12 14หรือ15เนี่ยค่ะเป็นห้องสูตรเนาะ จะแบบแยกห้องให้ดูดีเลยค่ะ เขาก็ ดูจากกล้องวงจรปิดนะอันเนี้ยลงในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลย
ค่ะ
ก็คือว่า น้องเขาอ่ะเหมือนคุยโทรศัพท์ไปโทรศัพท์มาแล้วก็แบบ ไม่รู้ว่ากังวลอะไรหรือคุยกับใครเพราะว่าวันที่เขาเสียก็คือเขาพุ่งเหลามาจากชั้น12เลย
อืม
เขาพุ่งลงมาจากชั้น12เนี่ย สมองหมดเลยค่ะก็คือให้แม่บ้านไปตามเก็บลูกตา ให้แม่บ้านไปตามล้าง พี่คนนี้แหละที่พี่ถามเรื่องห้องปิดตาย
ค่ะ
เป็นคนไปล้างมันสมองเองทุกอย่าง
โอ้โฮ
แต่เขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ เขาก็จะอยู่แถวๆบริเวณโรงแรมมันจะมีรั้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
กั้นระหว่าง หมู่บ้านกับโรงแรมพี่ วันดีคืนดีเขาก็จะเห็นผู้หญิงคนเนี้ย
อืม
นั่งห้อยขาตรงกำแพงบนกำแพงเลยนะคะ
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้ปลดปล่อยตัวเองเพราะเนื่องจากว่า owner ของเราไม่มีนโยบายที่จะ พูดถึงเรื่องผีเรื่องสางเขาไม่โอเค
อืม
แล้วก็ มาถึงคิวคุณแม่บ้านที่พี่สนิทมาก
ค่ะ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นทริคเลยนะที่พี่เพิ่งรู้จักนางพี่ก็ถามบอกว่า เฮ้ยเอ พี่ถามหน่อยสิเวลาอยู่ไปตรวจห้องอะ มีเจออะไรแปลกๆไหม นางก็พูดทันทีเลยบอกเจ๊ให้หนูเล่าให้ฟังใช่ไหมบอกใช่ใช่ฉันอยากรู้ว่ามันจริงไหม เขาก็บอกว่า เจ๊วันนั้นน่ะหนูไปเปิดห้องเพื่อเช็คสปอตคือ ทางคุณแม่บ้านเนี่ยค่ะเขาจะต้องสุ่มตรวจว่าห้องไหนทำสะอาดหรือไม่สะอาดเพราะฉะนั้นเขาก็เปิดไปวันนั้นเขาเปิดเข้าไป เขาเห็นเด็กผู้หญิง กำลังวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
ใส่เสื้อสีขาวกางเกงยีนขาสั้น นั่งอยู่บนหัวเตียง
อืม
แต่นางไม่กระตกกระตากนะ นางก็หลอกผีคืนก็โดยการที่แบบ กลาดสายตาไปแล้วก็ค่อยๆปิดประตู
อ๋อ
ผีก็ไม่รู้ว่านางเห็น
อ๋อ
ใช่ ผีก็ไม่รู้ <laughs> ต้องบอกว่า
เออ
นางเก่งอะนางไม่ตกใจนางไม่ตื่นเต้นเลยไง
คุมสติดีมากเลย
มากคือแบบ
ค่ะ
พี่ยังงงเลยพี่รอดมาได้ยังไงมึงก็โดนกันทุกคน
อืม
ก็เลยบอกว่า หนูก็ใช้วิธีการของหนูก็คือเห็นก็คือไม่เห็นก็ไม่สนใจ เราไม่ต้องอิไม่ต้องอะไม่ต้องทักมันเลยก็แค่ไม่สนใจ
ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะโรงแรมพี่ก็จะเป็นแบบ เป็นอะไรที่มีคนตายเยอะมีคนตายเยอะนะคะบางคนก็กำลังจะออกนอกประตู
ค่ะ
แต่ว่ามาตายหน้าประตูก็มีแล้วที่สำคัญคือ เคยมีอยู่เคสหนึ่งชั้น12น้องคนเนี้ยเขาเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วเขาก็ไปเสิร์ฟอาหาร
ค่ะ
เชื่อไหมคะพอเปิดห้องไปเนี่ย พอเปิดลิฟต์ไปเนี่ย เขาเห็นคนเป็นร้อยๆคน ยืนนั่งบริกรรมคาถา
หือ
ซึ่งอันนี้พี่บอกได้ไหมว่าเป็นมุสลิม อ่ะ
อ๋อ
มายืน มานั่งแบบนั่งเต็มทางเดินเลยอ่ะสุดตึกเลยเพราะว่าโรงแรมพี่ใหญ่
ค่ะ
เสร็จแล้วน้องก็ไม่ได้กลัวผีเพราะเขามาจาก เหมือนกับแบบพวกกะเหรี่ยงอะค่ะ เขาไม่เชื่อเรื่องผี
ค่ะ
เขายังรู้ไหมว่าเขาทำยังไงคือนั่งขวางลิฟต์เขาอะเขาก็เลยบอกว่าขอโทษนะครับเดี๋ยวผมขอไป ขอทางเดินหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะต้องไปส่งอาหารให้ลูกค้า
โอ้โฮ
แต่นางไม่ได้กลัวเลยนะนางเล่าเหมือนแบบชิลมากอะ
ค่ะ
คือแบบแล้วทุกคนโพกหัวแล้วนางก็บอกแล้วพี่ก็ถามว่าอ้าวแล้วทำยังไง
อืม
ก็ผมก็ขอทางเขาก็บอกพี่ครับผมจะไปห้องนี้ครับขออนุญาต ช่วยขยับตัวนิดนึง
อย่าบอกนะว่าเขาขยับให้อะ
ขยับให้
โอ๊ย โอ๊ย
<laughs> ขยับให้ค่ะ
ค่ะ
ขยับ ใช่แล้วนางก็งงว่าคงเป็นลูกค้าที่มาจาก Middle East ก็คือว่าพวก ตระกูล ตะวันออกกลาง
ตะวันออกกลาง ค่ะ
มาสวดมนต์ขอพรจากพระเจ้า
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อะที่จะมีคนเป็นร้อยๆคนน่ะไปนั่งปิดประตูทุกประตูเลยอะ
อืม
แต่น้องก็จิตผีนะพวกที่มาจากค่าย UN พวกเนี้ยพวกกะเหรี่ยงแม่สายเขาจะถือผีแล้วไงเขาไม่กลัว
ค่ะ
แต่ถ้าพี่เป็นพี่วันนั้นน่ะพี่ว่าพี่นอนแล้วมือฟูมปากตรงนั้นตาย
โอ๊ยเป็นลมอยู่ในลิฟต์ค่ะถ้าเป็นออม
ชุดขาวเลยนะคะชุดขาวทุกคนเลย
ค่ะ
เหมือนรวมตัวกันมาทำเลยสักอย่าง
โอ้ โอ้โฮมาจากไหนกันนักหนาเนี่ย
พี่ก็เลย เยอะเยอะมากเยอะมากแล้วก็มีคนเสียชีวิตเยอะอย่างปี56เนี่ยก็มีข่าวอยู่ถ้าไปค้นดูดีๆก็จะเจออยู่อ้าวไม่ใช่ปี56ปี63
ค่ะ
64เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็มีเคสนี้อยู่ลองไป search ดูเพราะพี่หลังไมค์กับน้องไปแล้วว่าโรงแรมอะไร
อุ๊ย แล้วก็จะมีคนเสียชีวิตเยอะหรือว่าเจอเยอะเนี่ยก็เป็นอาคารนี้อาคารเดียวด้วยใช่ไหมคะที่พี่โบตั๋นบอก
ดี สองอาคารเลยค่ะ
โอ้
อาคารแรก20ชั้นอาคารที่สองก็3ชั้น
ค่ะ
จนตอนนี้เขา renovate ทำเป็นห้องพักรายเดือนซึ่งผีมันก็ต้องทะลุหากันอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าห้องขังผี พี่ใช้คำว่าห้องขังผีเนี่ยเพื่อต้องการที่จะไม่เขาจะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่น
ค่ะ แต่
แต่ว่ามันก็เขาก็ชอบไปเที่ยวไง
เออ ห้องขังผีที่ขังผีไม่ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำพิธีไทยไง
ค่ะ
อย่างโรงแรมเก่าพี่เนี่ย ทำทุกปีแล้วรู้กำหนดเวลาชัดเจนเพราะเขาจะมาทวงเลย
ฮะ
อันนี้นี่ถึงขนาดว่า3 ดาวนะคะมันไม่มีไทยแดนซ์ให้คุณไป ไทยแดนซ์เข้าใจใช่ไหมคะก็คือนางรำ
อ๋อนางรำ อะ
3 ห้อง 3 ท่านเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นอีก part หนึ่งซึ่งพี่จะบอกว่าอันเนี้ยก็น่ากลัวคือโรงแรมเนี้ยมันเป็นโรงแรมเก่าเนาะแต่ที่โรงแรมที่พี่บอกว่ามีคนตายเยอะแล้วก็ มันไม่โอเคอ่ะเพราะว่าผีมันหลอกทุกวัน มันจะชะโงกมันคือบางทีเดินเดินไปก็หายไปเองหายทะลุกำแพงเข้าไปเอง
อื้อฮือ
ราคาห้องถึงได้ถูกมากณวินาทีนั้นทัวร์จีนลงเยอะ
ค่ะ
รู้สึกเขาจะขายให้แค่ไกด์อยู่ที่600เองนะ ไกด์ก็อยู่ไม่ได้นะคะ
สาม โอ้3ดาวแต่ว่า600
4 ดาวครึ่งค่ะเพราะพี่ไปปรับมาจาก
โอ้ 4ดาวครึ่งด้วย
ใช่ ผีเยอะมาก
โอ้ อื้อฮือ คือพี่โบตั๋นมีเซนส์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ที่ ใช่ค่ะ
เห็น
มีค่ะ
คือเราเห็นจนเป็นเรื่องปกติแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ ก็เจอแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วก็ปล่อย
อุ๊ยอันนี้ขอถามด้วยความอยากรู้ พี่แยกออกยังไงคะว่าอันไหนผีอันไหนคนมันแตกต่างกันไหมคะ
ขนลุกค่ะ
อา อย่างเดียวเลย
สัมผัสได้ ใช่ค่ะ แล้วก็เข้ามาในฝันแต่ว่าตอนนี้พี่กินยาโรคซึมเศร้าอยู่ใช่ไหม มันก็จะหลับลึกมันก็ดีมันก็เลยไม่ได้มาขอหรือว่าไม่ได้มาทำอะไรพี่แล้วนอกจากว่าพี่ออกไปเนี่ยหน้าบ้านพี่อะค่ะหน้าบ้านพี่นะ
ค่ะ
นอกรั้วบ้านพี่เนี่ย ลูกค้าเขามาซื้อเสื้อผ้าพี่อะเนาะ
ค่ะ
เขามาตอน6 โมงเย็นเขาก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งหันหน้าเข้าบ้านพี่
อืม
แต่พี่ไม่ได้กลัวเขานะ คือพี่ไม่ได้เชิญเขาเข้าบ้าน ก็บอกเขาว่าก็ถ้ายืนรอก็รออยู่หน้าบ้านแล้วกันก็ให้อยู่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ
เพราะว่า เขาก็มาในลักษณะของคนเลย
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้มีสีหน้ากาดเกี้ยวอะไรสักเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
อืม
โอ้ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด
ใช่
ห้องปิดตายโอ้โหที่เล่าให้ฟังแล้วก็มีแถมเรื่องอื่นๆด้วยอย่างนี้โอกาสหน้าเรียนเชิญพี่โบตั๋นนะคะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะผีพี่มีเยอะ
อืม เหมาะเลยเหมาะกับรายการเรามากยังไงถ้าเกิดโอกาสดีๆก็มาคุยกับออมได้นะคะมาเล่าให้ออมฟังอีกวันที่ออมจัดรายการนะคะ
มีเยอะมีเยอะ ได้ค่ะยินดีค่ะคุณออม
ได้เลยค่ะวันนี้ไม่รบกวนแล้วค่ะพักผ่อนเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะพี่โบตั๋น
ค่ะสวัสดีค่ะ